เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม League of legends Wild Rift อีกแล้ว ทุก คนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเกม Wild คุณอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมต้องเป็นเกม
My fellow travelers, you are
Wild Rift <laughs> ก็เพราะว่าผมนั้นมันเป็นเกมที่อัดง่ายเอาง่ายๆก็คือผมสามารถเล่นวันเดียวแล้วก็อัดได้ทางนี้ทางนี้เพื่อน
fun. I need some fun.
ทางนี้
Now! I'm here to party!
อืม อืมอืมเอาบอเอาไหมทางนี้เพื่อน ผมมี passive มังกรนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่มังกร passive skill นี่ไงฮิวเอออย่างนั้นแหละ ตีหนึ่งตีหนึ่งไม่ได้หมายถึงเวลาตีหนึ่งนะ
Let's get it!
<laughs> อย่าคิดว่าเวลาตีหนึ่งนะ เวลายังปกติ อืมโป๊กฮิวให้เพื่อน อย่างนั้นแหละ ไม่ตายหรอกเพื่อน
I need to gather my
ไม่ต้องกลับบ้านเพื่อน กลับทำไมพอวิ่งมาแล้วเพื่อน เอามาเลยเพื่อน
Should I be running? Yeah, I should
ปิ้ว
probably be running.
เอาไหมเฮ้ย มีคนเกือบตายว่ะ
You ain't alive.
อืม ยก ยกขึ้น ยกขึ้น ลุกเลย ลุกขึ้นยืน โอ้โห ไม่ตาย ถอยเพื่อนถอย ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม
They've never seen moves like mine.
เอาไหมเออถอยเพื่อนลูเซียนมันน่าจะมีบอร์ดนะ ผมว่า skill แรกผมเหมือนอัปเกรดมันจะไกลขึ้นใช่ไหมเท่าที่ผมคิดนะ ผมไม่ค่อยเล่นราคาเท่าไหร่ปกติจะเล่นบิกแข้งแต่ผมกลัวคุณผู้ชมเบื่อไงผมก็เลยเปลี่ยนตัวให้เล่นบ้าง เปลี่ยนตัวเล่นพูดผิดนั่นแหละสิ่งที่ผมจะพูด <laughs> ผมเอารองเท้าเจาะเวทเลยไหมเอาแบบตึงๆไปเลยไง ของใหม่ไง เฮ้ยดูดิผมติดหนี้ไง <laughs> ติดหนี้ติดสิน คุณผู้ชมนะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่าพอจะมีให้
Fun.
ผมยืมสักห้า
I need some fun.
สิบบาทไหม
Now!
<laughs> ติดหนี้ไง ไอ้พวกตัวแท้งนี่มันมี skill เวทแล้วมันเล่นเวทมันจะเถื่อนมากเลยคุณผู้ชมเชื่อผมดิ ไอ้พวกนี้มันเถื่อน
They've never seen moves like mine.
ไม่โดนอ่ะ ได้ไหม อย่างนั้นแหละ <laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็นไม่นำเขาอย่าไปห้าวกับเขา <laughs> อุ้ย สองไอ้สวยพูดผิด <laughs> ผิดผิดผิดมีคนปักวอร์ดป่ะ
Time to get it started!
มีคนปักวอร์ด อือเจ็บมาดิเจ็บดีคอหักเลย อือ
Damn, this is exciting!
โอเคครับไอ้แบนหายเพื่อน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เพื่อน ระวัง ระวัง ระวัง
Ain't alive.
<laughs> คือผมว่าผมเล่นได้นะ คือผมรอให้หิวให้เพื่อนหิวให้เพื่อน อืม อืม เจ็บมาดิ เจ็บมาดิ
Your turn to shine.
หลบหลบ หลบเออเกือบตาย ไม่รอด <laughs> เฮ้ย โอ้โห ทีมเวิร์ก โอ้โห พระเจ้า เอาเลยเข้าต่อ ได้ป้อม ได้ป้อม <laughs> เกือบไม่รอดว่ะ ลูเซียนน่าจะได้นะ โอ้ย <laughs> <laughs> ไม่น่าเลยเพื่อน
Should I be running?
ผมผิดหวัง
Yeah, I should probably be running.
อันตีไม่มี damage เลยเหรอ ตีเลยเพื่อนตีเลย ตีเลย อืมวิ่งวิ่ง
Your turn.
เอามังกรมังกรมังกร อย่างนั้นเล่โอ้โหผม ผมโคตรทำดีเลยเพื่อนได้สามด้วยได้โปรดผมจะได้ตายอย่างสงบโอ้ยโอ้เยี่ยมเยี่ยมมากผมทั้งนั้น
Time to get it started.
<laughs> รอเพื่อนก่อนทางนี้ทางนี้โห ป่ะ ปล่อยป้อมช่างป้อมกลาง <laughs> เฮ้ย เอามา เอออย่างนั้นแหละติดติดติด ถอยถอยกลับอ่าใจเย็นกลับมาก่อน
Fun.
จะรีบไป ไหนเนี่ย
I need some fun.
ผมมีใกล้มีอันตีแล้วอ่ะ
Now! Let's dance!
เฮ้ยถอยถอยถอย เออ โลเรียบร้อยหมดตี้ฮิว ฮิวโอ้โหฮิวไม่ได้ผม
I dance.
<laughs> ร้อนมาก แต่ก็ได้อยู่นะคุ้มอยู่ถือว่าคุ้ม ตัวเปิดชั้นยอด <laughs> แต่ไม่เคยรอดสักที <laughs> เอา what
Time to get it started!
อืมโอ้ยแรง <laughs> เกือบไม่รอด หงบอดแล้วดีผมไม่อยากเสียบอร์ดเจ็ดสิบห้าบาทของใครก็ไม่รู้อ่ะ ผมเป็นพาสซีฟอยู่อ่ะ
Should I be running? Yeah,
เฮ้ย
I should probably be running.
ทุกคนต้องคนต้องการความช่วยเหลือว่ะ <laughs> เอออันตีโอ้โหไม่โดนโอ้โหว้าวหมดเลย <laughs> ใจเย็นนะ ไปวุบปึ๊บปึ๊บอือหือเรียบร้อย ผมไม่ได้จะบัว
I dance because I'm free.
<laughs> อืม อือลาดคิว เฮ้ย
Let's get it!
เอามันโอ้โหมันโล่งยังไงวะ เออโอ้บายบาย
Fun. I need some fun.
เฮ้ยเฮ้ยเลียยังเอา
Now!
ทำหนึ่งนะ ผมมาช่วยแล้ว มีคนดันป้อมล่างว่ะ เอาป้อมกลางดีกว่า
Let's dance!
ป้อมกลางดีกว่า เฮ้ย
They've never seen moves like mine.
ฮ่านิ่งเลย เรียบร้อย แอทแทกเพื่อน แอทแทกมังกร อืม ว้าลาดคิวเพื่อนอีกชีวิต โอ้โหโคตรแย่ เฮ้ยป้อมกลางเพื่อนมีคนแอบดัน <laughs> ลูกพี่แกดันอย่างเดียวเลย อืม แต่ไม่น่าจะรอดนะ ถ้าไม่ ulti ulti ใส่เพื่อนมันก็ไม่รอดอ่ะ มันจะ ulti มั้ง วอวิกไม่มี skill โอ้ยโอ้ย โคตรตึง แต่รอด <laughs> ไม่เป็นไรคุ้มอยู่นะ อย่างน้อยก็ได้มังกรอ่ะ ทางนี้เพื่อน เอาบอ <laughs> สวย อืม ยก
Fun.
ไม่ต้องเล่น
I need some fun.
ไม่ต้องเล่น ดันผมไม่ตายหรอก <laughs> ตามมาดิ แค้นเหรอ แค้นเหรอ แค้นผมเหรอ
Damn, this is exciting. They've never seen moves like mine.
ใจเย็น เพื่อน เอาบอเอาบอ <laughs> มันจะเอาผมอ่ะ เอาผม เอาผม ยก ตี เจ็บไหม เจ็บปะ เพื่อนผมไม่ได้มาช่วยผมเลย ผมก็สบายอยู่นะ ผมก็ไม่ได้แย่นะ เพื่อนเรา ก็ชนะถ้าเพื่อนเราไม่แพ้นะ
Should I be running? Yeah, I should
เขาก็ไม่สามารถดัน ได้อะนอกจากจะไปดันป้อมกลางอะ
probably be running.
อยู่ไหนวะ ห้าวอน เชนหายวะ เออ
Too slow.
มังกรบ้าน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  ตีบ้าน ตีบ้าน
Let's get it!
อืม รวบ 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 รวบหายเฮ้ย
Should I be
โอ้โห
running? Yeah,
โคตร หนาถอยก่อน
I should
ถอยก่อนถอยก่อน
probably be running.
<laughs> ลงจากไหนวะ เฮ้ย รีบตี โอ้โห เร็วมาก โคตรบาง ทันอยู่แล้ว ทันอยู่แล้ว มาไม่ทันหรอก ไม่ทัน ถ้าโดนล้าตะกี้ ผมออกเกม
You're all mine.
<laughs> ไม่มี skill เพื่อน
They can run.
I stand because I'm supreme.
<laughs> นิ่งเหรอ มันแรงขนาด นั้นเลยเหรอ
This is you getting slapped.
หมดเลย <laughs> หมดตี้
I'm here to party.
โอ้โห
It is my ultimate attack.
มือดันดันหมดเลย
They've never seen moves like mine.
ปึ๊บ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  <laughs> ทุเรศเห็นแล้วก็ได้ป้อมมา คุ้มอยู่นะ มังกรเพื่อนมังกร พอวิ่งไปเพื่อนวิ่ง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 แปดร้อยห้าสิบ ปุ๊บว้า <laughs> อันติลั่นจะกด skill สามใส่ไคซ่า ใจเย็นเพื่อน
Should I be
ตอนนี้ไม่พร้อม
running? Yeah, I should
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะ เป็นแบบนี้
probably be running. Crimson Coma! This is you getting slapped!
เฮ้ยยังไม่อยากตายยังไม่อยากตาย <laughs> กลับก่อน
They've never seen moves like mine.
ผมยังไม่เอารองเท้า ผมว่าแล้วผมขาดอะไรไป ผมขาดล้าง มังกรเพื่อนมังกรสบายมาก แอทแทก มันไม่มีไว้ <laughs> ไว้หาย ไวยพจน์ เฮ้ย ตายแล้วน่ะ หนึ่ง อุ้ย โอ้โห เกือบโดน
Get it started!
เฮ้ย สวย ใครสาผม โอ้โห โคตรเข้ม อย่างนั้นแหละ โอ้โห ตึงสุดๆ <laughs> โคตรตึง เราจบกลางกันเลยไหม อ่ะ มี วอร์ด
Damn, this is exciting!
มีวอร์ดนะดิ
That'll leave a mark.
I dance because I'm free.
เออรวมหมดโอ้ดูดูหมดตี้ผมผมคนเดียว <laughs> พูดเล่นนะ ทีมเราเก่งละ <coughs> เอาละครับ ก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับคุณผู้ชมคงสงสัยว่าทำไมผมเล่นแต่ Wild Rift นะครับ ก็คือเกมมันตัดง่าย <laughs> เล่นแป๊บเดียวด้วย ซึ่งเกมในคอมก็อาจจะสองครั้งต่ออาทิตย์นะเท่าที่ผมคิดนะ ก็ผมก็บ่นไปเรื่อยของผมว่าบ๊ายบาย